สวัสดีค่ะ วันนี้ครูฝนและทีมงาน Wat Cafe นะคะ ก็อยู่กันที่อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเยี่ยมสาขา Wat Cafe กันนะคะ สาขานี้ก็เป็นสาขาที่ 466 เปิดกับเรามานานมากเจอเจ้าของร้านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่างภาพเห็นเจ้าของร้านไหมคะ <laughs> นะคะ
<laughs>
อยู่กับ Wat Cafe มากี่ปีแล้วคะ
โอ้โฮ น่าจะ 10 กว่าปีได้แล้วค่ะ
10 กว่าปีกันได้แล้วเนาะน่าจะ
ใช่ๆตั้งแต่ยุคแรก ๆ
ยุคแรกๆเลยนะคะ
<chuckles>
ตอนนี้ก็มีทั้งกาแฟสดแล้วก็กาแฟโบราณนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะอืม
ของพี่เองคือผลติดตามในเฟซบุ๊กของพี่คือมีทำขายหลายอย่างมากเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ที่ร้านสาขาหนองฉางนะคะ มีอะไรขายบ้างคะ
ถ้าเป็นที่ร้านก็จะมีขาย เมนูน้ำนะคะ ชาเย็น ชาเขียว กาแฟโบราณ แล้วก็เป็นเมนูกาแฟสดนะคะ ถ้าเป็นเมนูเสริมก็จะเป็นพวกแซนด์วิชสด สลัดผัก สลัดโรล ประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะสลับเปลี่ยนกันไปทุกวันตามแต่เมนูที่เราทำขายค่ะ เพราะว่าลูกค้าที่นี่ชอบความแปลกใหม่ <chuckles> แล้วก็ไม่จำเจลูกค้าจะได้ไม่เบื่อค่ะ <chuckles>
<laughs> ค่ะนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็น อีกหนึ่งสาขาแฟรนไชส์นะคะ ที่อยู่กับ Wat Cafe เรามานานมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าระดับแม่ค้านะคะ เปิดมา 10 กว่าปีแล้วนะคะ skill การชงเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> คือ
เออ
ปกติใช้
นะ
ปากแหลมปากแหลมปากแหลม
ยกถุงใส่ลงไปเลยครูฝนนะ ระดับครูฝนจะมาหกได้ยังไง
โอ้โหนี่แหละค่ะหกเก่งมาก
เนี่ยนะพี่ 10 กว่าปีครูฝน 20 ปีแล้วเนี่ยนะ
หกรถลูกค้าประจำเลย <laughs>
เพราะว่าพี่จำได้เลยไปเรียนกับครูฝนอา
นะคะค่ะก็สงสัย เป็นประมาณนี้เหมือนกันไหมคะ
อา ใช่ ประมาณนี้เหมือนกัน แต่เวลาเทอะ อารมณ์เหมือนมันไม่เกาะแก้ว
อารมณ์เหมือนมันไม่เกาะแก้ว
มันแลดู
อ๋อมันไหลลงไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ๆ ๆ มันไม่แลดูเป็นแบบว่า มันไม่เป็น layer ไม่เป็น
มันไม่ยืด
ไม่เกาะ ไม่ยืด
ถ้าอย่างเงี้ยค่ะถ้าอย่างเนี้ยประมาณเนี้ยเราได้อยู่แต่ถ้าเราต้องการให้มันยืดกว่านี้คือต้อง
อา
เพิ่มในส่วนของตัว
Coffee Mate อ๋อ
Dreamy ใช่ค่ะ อย่าง Dreamy อันเนี้ยถ้าเป็นช้อนเนี้ย6ช้อนแต่ว่าถ้าเป็นคลิปหลังๆที่พี่เห็นว่าฝนตักแล้วมันเยอะเนี่ยมันจะเป็นช้อนตัวเนี้ย 6ช้อน
อาๆ ๆๆอ๋อ
เพราะว่าเนี่ยอันนี้คือ6ช้อนตามสูตร
อา
ที่มีเป็นตัวช้อนเล็กนะคะแต่ลูกค้าใหม่ที่เห็นเวลาฝนไปสอนในคลิปเลยมันจะเหนียวเลยคือจะเป็น6ช้อนนี้
ๆ ๆ ๆ เออ ๆ เออฝนลองเลย ลองได้เลย
ถ้าจะให้มันหนืดนะคะ
อืม
ก็จะมีแต่งด้านล่างนิดนึง
อืม
แล้วพอข้างบนเราก็จะตกแต่งราด
อืม
ก็จะมีแบบนี้
ใช่นี่เลยปัญหาของพี่
แข็ง น่าจะช้อนเนี่ยค่ะผิด
อืม
ช้อนที่ตักนิดนึง
ไม่ได้ไปอัปเดตค่ะเรื่องของเรื่อง <laughs> เรียนนานแล้วค่ะ <laughs> แต่ถ้าเราอยากให้สีชามันเข้มกว่านี้เราแบบชงแบบ
สีชา
แน่นๆกว่านี้ได้ไหม
ถ้าจะให้สีชามันเข้มหมายถึงชาที่เราใช้อยู่แล้วเราก็จะปรุงประมาณนี้อยู่แล้วค่ะถ้าสีเข้มเรามาต้องมาทำแยกมันก็เปลือง
อ่าใช่ใช่ อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ถ้าถามว่าเวลาถ่ายรูปออกมาทำไมสีเข้มกล้องสีจากกล้องมันเพี้ยนจากปกติอยู่แล้วค่ะถ้าอย่างสีจริงก็จะเป็นสีโทนประมาณพาสเทลแบบนี้เลยค่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่า อืม อ๋อก็คือทำขายจริงๆก็จะสีประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทำขายจริงก็คือสีประมาณนี้แต่บางทีเวลาเราดูจากในคลิปในอะไรสีมันเข้มเพราะว่า
อืม อืม อืม
สีมันมีการแต่งสีอยู่แล้วค่ะ
อืม
แบบนี้ก็คือไม่ได้เป็นสีจืดนะคะเพราะโทนพวกนี้มันเป็น นี่ค่ะเพราะว่ามันใส่ครีมเทียมโทนมันก็เป็นพาสเทล
อืม โหมันต้องกินขนาดนี้เลยเหรอ
เรากินไม่ไหวค่ะ
ใช่ไง
<chuckles> ถ้าคนโตเนี่ยกินไม่ไหวค่ะแต่ว่า
จะต้อง ไม่พี่สัมภาษณ์แล้วต้องไปตัดต่อคลิปตรงนี้
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ตัดออกไหม <laughs> ตัดเสียงไหมใส่เพลงไว้แทนได้ไหม
<chuckles>
เพราะ
แต่ว่าเด็กๆคือโหเขาชอบมากเขาอร่อยเขาแหละนะคะตรงนี้ด้านบน
ใช่ไหม เออพี่ วางอันนี้ฝานี้นะคะทุกคนใช่ค่ะพี่จะบอกมันพี่กินไม่ได้นะเนี่ยอย่างเงี้ยมันแบบ
นี่ค่ะ
โอ้โหมันก็
ถ้าอย่างเราอ่ะ คือเราไม่ชอบความที่เขามันมีมันเยอะครีมเทียมเยอะเพราะว่าบางคนไม่ทานครีมเทียมแต่อย่าลืมว่าถ้าคนชอบอร่อยไม่ได้เน้นสุขภาพหมายถึงว่าเอ้ยมันเป็นเมนูที่อร่อยเด็กๆอะค่ะเขาชอบ
อ่ามัน อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า อ๋อเด็กเขาชอบ
ใช่ค่ะ
อารมณ์เหมือนเด็กชอบกินนมเหนียวประมาณนี้ไหมคะ
น่ากิน นมสด
อืม อ่าอ่าอ่า
คนกินก็กินนมสดและข้างบนก็ทานได้อย่างตัวเนี้ยค่ะ
อ๋อ มันก็จะหนืด
ถ้าเราชิมมันก็จะหวานๆหอมๆแต่เราไปชิมนมเหนียวแล้วเราไม่ไหวแล้วก็มาเจอแบบดาโกน่าฟองโฟมเกาหลีแต่จริงๆดาโกน่าเขาจะใช้แค่อย่างกาแฟใช่ไหมคะเขาจะใช้ผงกาแฟนี้ใส่กับน้ำตาลแล้วตี
อ่าเดี๋ยวพี่แอบชิม อ่า อ่าอ่าอ่า อ่ะพี่เคยเห็น
แล้วมันก็จะเป็นโฟมอันนั้นเราก็ลองทำมาแล้วแต่เรามันทำไม่ได้สิเราอยากทำชาทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า อ่า อ่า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 
เราก็เลยดัดแปลงมาใช้ตอนแรกใช้ Coffee Mate ก็ไม่ขึ้นไม่สวยเป็นเม็ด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 
อืม ไม่ อ่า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 
แต่ก็มาจบที่ตัว Dreamy แล้วก็มาตีแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ ได้ อืม มีแม่ค้าแบบว่า โอ้พี่ลืมตวงน้ำให้ดู ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ อาจจะหกเลอะเทอะเล็กน้อยนะคะ
<laughs>
อืม นะ ที่ลืมขอโทษค่ะชงเร็ว
ปกติเคยชงสูงสุดกี่ถุงอะคะ
ถ้าเป็นถุงเหรอคะ ถ้าหลัง
ใช่ค่ะที่ยอดขายแบบรวมๆเลยชงสูงสุดวันละประมาณ
ๆโอ้ถ้าตอนนี้เต็มที่น่าจะได้แค่30ถุงค่ะครูฝน
อืม
ได้แค่นั้นเองค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าแต่ถ้าเป็นแก้วอะแม็กซ์สุดเคยได้ประมาณ60แก้ว
60แก้ว
เหมือนกับว่าถ้าเป็นแก้วอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นแก้วอย่างเดียวเนี่ยได้ประมาณ60แก้วแต่ถ้าเป็นถุงเนี่ยจะได้ ประมาณนี้ค่ะแม็กซ์สุดตอนนี้เลยค่ะ แต่ว่าแก้วเหมือนจะขายดีกว่า
อืม แก้วเหมือนจะขายดีกว่า
ใช่
ตามยุคตามสมัยเนาะ <laughs>
ใช่ใช่ค่ะก็จะอยู่ประมาณอย่างนี้ ก็จะอยู่ประมาณอย่างนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ใส่ถุงค่ะ อันนี้ชิมมาทุกร้านเลยไหมครูฝน
ชิมทุกร้านเลยค่ะ <chuckles> ตอนนี้ตรวจมา 2-3 วันน่าจะได้มาอีกหลายกิโล
นะ
<chuckles>
จะบอกว่าที่ร้านเมนูนี้ขายดีค่ะโกโก้
โกโก้ขายดีนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่เลยค่ะได้มาแล้วนะคะนมเย็นหรือว่านมชมพูนะคะจากสาขา หนองฉางนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันว่า ระดับมือชงมา10กว่าปีนะคะชงไวมากช่างภาพถ่ายทันหรือเปล่าไม่รู้นะคะอุ้ยนี่ดูมาถุงโชว์ค่ะนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่สงสัยว่าส่วนใหญ่ในคลิปค่ะลูกค้าจะสงสัยว่าทำไมต้องมัด
นะ นะ อ่ะ
ต้องสอนด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่เลยค่ะ ต้องมัดแล้วสวยนี่พอง มัดสวยกว่าครูอีกนะคะ <chuckles> มัดโอ้โห
นะ
ต้องเจาะแล้วเสียงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณฝนมันจะได้แบบอารมณ์แบบอร่อยค่ะ
หวานหอมชื่นใจค่ะ master มาก master มากค่ะนะคะแล้วก็นะคะ ฝากอีกหนึ่งสาขานะคะสาขาที่466นะคะอำเภอหนองฉางนะคะจังหวัดอุทัยธานีอร่อยเข้มข้นทุกเมนูค่ะเดี๋ยววันนี้ค่ะเดี๋ยวให้แม่ค้าของเรานะคะฝากร้านด้วยนิดนึงเชิญค่ะ
ค่ะถ้ายังไงก็ถ้าผ่านมาแวะเวียนมาก็เรียนเชิญนะคะ วัดคาเฟ่หนองฉางสาขา466ตลาดหนองฉางค่ะทางแยกเข้าโรงพยาบาลหนองฉางเรียนเชิญนะคะขอบคุณค่ะ